คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาอันดับหนึ่งจากท้ายตาราง วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้มีสงครามกุหลาบ ลีดส์ปะทะ Manchester united ความพร้อมของทั้งสองทีมเป็นอย่างไร คุยก่อนเขี่ยวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เริ่มกันที่เจ้าบ้านสถิติ ห้า นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร เสมอทีมใหญ่ทั้ง liverpool และเชลซี แถมฟอร์มดีชนะ Manchester ซิตี้อีกด้วย เช็คสภาพทีมนัดนี้จะไม่มีเลียมคูเปอร์ที่ติดโทษแบนและรอเช็คความฟิตโรดิโกโมเรโนกองหน้าชาวสเปนและราฟินญาแนวรุกชาวบราซิเลียน ส่วนทางด้านทีมเยือนสีแดง Manchester united ฟอร์มนอกบ้านไฉไลไม่แพ้ใคร ยี่สิบสาม นัดติดต่อกัน และ ห้า เกมหลังสุดในลีกก็ชนะรวด แถมสภาพทีมแกร่งทั่วแผ่น ตัวหลักอยู่กันครบขาดเพียงอองโตนี่มาซิยานกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายเดียว แม้ลีดจะผลงานดีเมื่อเล่นในบ้านแต่เราคงมองข้ามผลงานอันยอดเยี่ยมของ Manchester united ไม่ได้ การขาดหายของอองโตนี่มาซิยาลน่าจะส่งผลดีกับแนวรุกของปีศาจแดง แต่สิ่งที่ต้องกังวลคือ Manchester united มีเกมยูโรป้านัดกลางสัปดาห์รออยู่ อาจทำให้โอเลกุนนาร์โซชาตัดสินใจโรเตชั่นนักเตะในบางตำแหน่ง จนทำปีศาจแดงฟอร์มแกว่งในนัดนี้ ในท้ายที่สุดเราก็ยังเชื่อว่าแผนเดินหน้าบุกของบิเอซ่าจะพลาดท่าให้กับเกมสวนกลับของนาลูกอม ฟันธงลงไปเลยว่าแมนยูคว้าสามแต้ม แบ็กบอลประตูหลัง รายงาน จบ.